คือวินัยแบบคน 1% คนสำเร็จ 1% เนี่ยเขาจะมีแบบวินัยที่แบบเยอะโคตรๆเลยนะไม่ใช่วินัยแค่ธรรมดานะหนักเอาเบาสู้คิดแล้วต้องทำพูดแล้วต้องทำทำจนเสร็จไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอะไรก็ตามไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามไม่ว่าสถานการณ์มันจะเอื้อหรือไม่เอื้อก็ตามนะคะสถานการณ์มันจะพร้อมให้คุณทำหรือไม่ก็ต้องทำอยู่ดีค่ะถ้าคุณมีวินัยอะไรก็เป็นไปได้หมดแต่ถ้าไร้ซึ่งวินัยอะไรก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน วินัยมันคือการตอบสนองอัตโนมัติในระดับจิตใต้สำนึกที่ฝึกฝนได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าถ้าอยากจะสำเร็จไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่นแต่จะต้องมีวินัยมากกว่าคนทั่วไปเท่านั้นเอง วินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำแม้ว่าเวลานั้นไม่มีอารมณ์อยากทำอะไรก็ตาม มาดูวิธีการบอกลานิสัยการผัดวันประกันพรุ่งแบบถาวรกันนะคะข้อที่1คือการติดอยู่กับอดีต หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เขาปล่อยให้อดีตเนี่ยมาตามหลอกหลอนเขาอยู่ หนึ่งในสาเหตุที่คาดไม่ถึงก็คือการดื้อเงียบไม่ทำทันทีหรือว่าชอบถ่วงเวลา ข้อที่2คือการกลัวความสำเร็จ คนบางคนเนี่ยมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า ความสำเร็จเท่ากับภาระ เขาคิดว่าคนสำเร็จจะต้องเหนื่อยจะต้องลำบากจะต้องแบกโลกไว้ทั้งใบ คุณจะต้องเปลี่ยนภาษาจากลบให้เป็นบวกนะคะอย่างเช่นสำเร็จเท่ากับการช่วยคนได้เยอะสำเร็จเท่ากับสบาย ข้อ3คือกลัวความล้มเหลว คนเหล่านี้คิดว่าถ้าพยายามทำแล้วล้มเหลวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะแล้วจินตนาการถึงชีวิตที่ล้มเหลวต่างๆนานา เขาจะจินตนาการอะไรที่มันล้มเหลวต่างๆนานาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเขาจึงไม่กล้าลงมือทำนั่นเองเพราะถ้าเขาทำไปแล้วมันไม่สำเร็จ ฉันจะโดนอะไรบ้างเนี่ยจะโดนด่าไหมจะโดนนู่นโดนนี่ไหมก็จึงเอามาเป็นข้ออ้างบอกว่าบางคนก็อาจจะบอกว่ามีเวลาทำ นั่นแหละค่ะคือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนั่นเองต่อมาข้อ4คือการกลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง ทำให้ตัวเองเนี่ยก็เลื่อนการลงมือทำไปเรื่อยเลยอย่างเช่นหลายคนอยากจะลาออกจากงานแต่ ที่ไม่กล้าก็เพราะว่ากลัวว่าพ่อแม่จะคิดยังไงกลัวว่าเพื่อนจะพูดอะไรกลัวว่าแฟนจะกังวลไหมถ้าเจ๊งขึ้นมาเนี่ยก็คงจะมีคนคอยซ้ำเติมอยู่ก็เลยทำให้คุณไม่กล้าลาออกหรือว่าลงมือทำอะไรเลยสักทีข้อ5โดนเวลาหลอกลองดูนี้นะคะ เดือนธันวาคมปี 2021 ถึงเดือนกรกฎาคมปี 2022 และก็เดือนมิถุนายนปี 2021 ถึงเดือนธันวาคมปี 2021 คุณคิดว่าข้อไหนมีเวลาเยอะกว่ากันคะ ถ้าดูดีๆมันเท่ากันเลยนะคะก็คือ6เดือนเท่ากันเลยแต่คนส่วนใหญ่จะเห็นข้อแรกเป็นคนละปีก็เลยรู้สึกว่าอีกนานยังมีเวลาแบบนี้ค่ะก็เลยชะล่าใจไม่ลงมือทำทันทีนั่นเอง ข้อ 6 มี mindset แบบผู้แพ้ ความคิดของเขามีแค่ได้กับไม่ได้ สำเร็จกับไม่สำเร็จเพียงเท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่นต้องลดน้ำหนัก 10 กิโล คุณจะเริ่มมีความคิดแล้วแบบโอ้โห ยากอะไม่อยากทำเลย วิธีการแก้ก็คือนำเป้าหมายนั้นมาซอยย่อย อย่างเช่นลดน้ำหนัก 10 กิโลหรอ งั้นคิดแค่เดือนละโลก็แล้วกัน แบบนี้ค่ะ คุณก็จะสามารถทำได้ ข้อ 7 คือการกดดันตัวเองมากเกินไป ซึ่งหลายคนก็ไม่รู้ตัวนะคะ และที่สำคัญนานวันไปเนี่ย มันก็จะลากคุณไว้โดยไม่มีทางรู้ตัวเลย ต่อให้สิ่งนั้นดีแค่ไหน แต่จิตใต้สำนึกบอกว่า แกทำไม่ได้หรอก คุณก็จะไม่ทำเลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็คือคุณจะต้องมีเมตตาต่อตัวเองนะคะ เปลี่ยนจากกดดันตัวเองเป็นให้กำลังใจตัวเองนั่นเอง ข้อ 8 ไม่เห็นคุณค่าของเวลา คนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของชีวิต คุณก็จะไม่เห็นคุณค่าของเวลาด้วย เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าเวลาของคุณหมดก็เท่ากับชีวิตของคุณจบแล้วค่ะ ถ้าคุณเข้าใจและก็รู้คุณค่าของเวลา คุณจะไม่มัวเสียเวลาไปทำอะไรที่มันไร้สาระเลยนะคะ เพราะเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตคุณ คน 1% เขารู้ว่าเขามีเวลาจำกัดบนโลกใบนี้ ดังนั้นเขาจะต้องทำให้มันคุ้มค่าที่สุด ข้อ 9 ตัวแปรสำคัญนะคะที่มันจะคอยฉุดรั้งคุณไม่ให้ทำอะไรสักที อย่างแรกก็คือการหิว อย่างที่2ก็คือโกรธ อย่างที่3คือเหงา และอย่างที่4ก็คือเหนื่อยค่ะ วิธีการแก้ง่ายๆเลยแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ถ้าหิวก็กินซะ กินของดีๆด้วยล่ะ ถ้าโกรธก็แค่ปล่อยวางค่ะ นะ ปล่อยวางซะ ถ้าเหงาก็แค่ออกไปหาเพื่อน ถ้าเหนื่อยก็แค่พัก แก้ไขง่ายๆตรงไปตรงมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าคุณหายแล้วคุณก็จะได้มีพลังลุยต่อนะคะ ต่อมาคือการสร้างวินัยให้เกิดขึ้นถาวรค่ะ ข้อที่1ก็คือคุณจะต้องเริ่มที่การมีเป้าหมายที่มันชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ว่าจะทั้งละเอียดและก็หยาบนะคะ หยาบก็คือสิ่งของละเอียดก็คือข้างในนั่นเอง ข้อ2คือการโปรแกรมค่ะ การ reprogram เพื่อให้มันเป็น automatic นั่นเอง การใช้คำพูดซ้ำๆย้ำๆลงไปจนมันฝังลงไปในจิตใต้สำนึก เทคนิคนี้คืออย่าไปโฟกัสว่าจะแก้สิ่งไม่ดี แต่ให้โฟกัสในสิ่งที่ต้องการค่ะ อย่าโฟกัสสิ่งที่ไม่ต้องการ ต้องโฟกัสสิ่งที่ต้องการนะ อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันไม่ได้ขี้เกียจอะให้พูดว่าฉันเป็นคนขยันไปเลยนะคะ ข้อ3คือการมีแผนที่ชัดเจน เป้าหมายที่ต้องการคืออะไร แล้วก็ต้องมี action ที่ต้องทำชัดเจน Keystone Action ก็คือการกระทำบางอย่างนะคะ การกระทำบางอย่างที่มันจะส่งผลเป็น Domino Effect มันก็จะส่งผลไปเรื่อยๆต่อเรื่องอื่นในชีวิตของคุณด้วย อย่างเช่นออกกำลังกายแล้วทำให้กินอาหารดีขึ้น หลับดีขึ้น ช้อปปิ้งน้อยลง เพราะว่าได้รับฮอร์โมนที่มันเป็นฮอร์โมนความสุขเพียงพอแล้วค่ะทำให้เราเนี่ยประหยัดมากขึ้น หุ่นดีมากขึ้น มั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 4 คือการรับผิดชอบ รู้ว่าอะไรควรทำก็ต้องทำ อะไรไม่ควรทำก็ไม่ต้องทำ ควรที่จะมีการลงโทษตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่น ปรับเงินเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ทำตามกฎที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็นำเงินนั้นไปทำบุญหรือว่ายกให้คนอื่นก็ได้ และก็ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ ก็ควรที่จะเป็นจำนวนเงินที่มันมากพอ ทำให้คุณนั้นไม่กล้าผัดวันประกันพรุ่งด้วย ต่อมาข้อ 5 นะคะ คือการสร้างองค์ประกอบชีวิต สร้างองค์ประกอบชีวิตที่มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราอยากได้ อย่างเช่น ไม่ชอบอ่านหนังสือ จึงต้องใช้วิธีการซื้อหลายๆเล่มเลยค่ะ ซื้อหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็มาวางไว้หลายๆจุดเพื่อดักตัวเองนะ ไม่ว่าจะไปตรงไหนก็เจอหนังสือ แล้วก็สามารถหยิบขึ้นมาได้แบบนี้เป็นต้น ข้อ 6 คือการซอยเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายย่อยนะคะ อย่างเช่น จากไม่เคยวิ่งเลย ตั้งใจจะวิ่งมาราธอนให้ได้ โดยเริ่มจากวิ่งให้ได้วันละ 500 เมตร ถึง 1 กิโล หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ ขอแค่ให้เริ่มนะคะ ขอแค่ได้เริ่ม แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไป ข้อ 7 คือกฎค่าเฉลี่ย จงรายล้อมไปด้วยเพื่อนที่มีวินัย ข้อ 8 คือการแซงทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ หรือว่าจะเรียกว่าการฝึกฝืนจนชินก็ได้ ข้อ 9 ก็ทำข้อ 1 ถึง 8 ซ้ำจนทำไปตลอดชีวิตนั่นเอง ต่อมาคือกฎ 5 วินาทีนะคะ กฎ 5 วินาทีนี้จะทำให้คุณสามารถสำเร็จได้มากขึ้น ทำงานได้เข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น มีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะว่ากฎนี้มันจะลดอัตราการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งการผัดวันประกันพรุ่งนี่เองค่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะคะ สมองของเราเนี่ยมันถูกดีไซน์มาเพื่อปกป้องร่างกาย หรือว่าปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย การที่เราจะอยู่รอดได้ ก็ต้องไม่ทำอะไรที่มันเป็นอันตรายใช่ไหมคะ แล้วอะไรบ้างที่สมองถือว่าเป็นอันตราย ก็คือสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือ comfort zone นั่นเอง comfort zone ก็คือสิ่งที่ทำแล้วคุณเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดที่จะทำ ทำแล้วสบายใจแล้วก็ชินค่ะ เมื่อคุณอยู่ใน comfort zone คุณก็จะทำอะไรแบบเดิมๆแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ นี่แหละคือการปลอดภัย และถ้าคุณไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ เขาสามารถทลายกำแพง comfort zone นี้ออกไปได้ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งที่คุณอยากทำภายใน 5 วินาที คุณก็จะไม่ได้ทำเลย เพราะสมองมันจะเริ่มผลิตเหตุผลทำให้คุณไม่อยากทำมัน วิธีง่ายๆวิธีเดียวที่จะสามารถทำลายข้อจำกัดเหล่านี้ได้ก็คือการใช้กฎ 5 วินาที และมันก็ใช้แบบนี้นะคะ ก็คือการนับถอยหลังเลย 5 4 3 2 1 เริ่มทำเลยค่ะ ห้ามนับ 1-5 เด็ดขาดนะคะ ห้ามนับ 1-5 ให้นับถอยหลังเท่านั้น เหตุผลก็เพราะว่าการนับถอยหลังมันจะทำให้สมองนั้นโฟกัสมากกว่า ต่อมากฎข้อที่ 6 คือการสร้างความสำเร็จด้วยความมั่นใจ กฎนี้นะคะ กฎที่ 6 ที่คนกลุ่ม 1% เนี่ยมีและก็แตกต่างจากคนทั่วไป นั่นก็คือเรื่องของ self confidence ที่เป็น mindset ที่เกี่ยวกับการลงมือสร้างความสำเร็จนั่นเองนะคะ ถ้าคนเราไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง ก็จะไม่มีวันสร้างอะไรได้สำเร็จเลยค่ะ ความมั่นใจของเราก็จะประกอบไปด้วย 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 คือความมั่นใจในตัวเอง และเรื่องที่ 2 คือการรู้คุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเนี่ยดีพอ มีการนับถือตนเอง ถ้ามีเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันต่ำ คนคนนั้นก็จะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เมื่อควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็จึงไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรก็ตามที่อยากจะทำ เพราะว่าไม่มั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองมีเหตุผลโดยตรงต่อความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสำเร็จก็จะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูเช็คลิสต์ 12 เหตุผลกันบ้างที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง ข้อที่ 1 เกิดจากคนที่เลี้ยงดู คนที่เลี้ยงเนี่ยก็ชอบคอยวิจารณ์ คือการที่เด็กคนนั้นถูกพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองก็ได้นะคะ ที่อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เลี้ยงดูเขามาชอบวิจารณ์ชอบต่อว่าเขาจนเสียความมั่นใจเนี่ย มันจึงติดตัวมาจนโตเลยค่ะ ข้อที่ 2 คนดูแลไม่ว่างนะคะ คนดูแลไม่สนใจจนทำให้เขานั้นคิดว่าตัวเองไม่ได้มีความสำคัญมากพอ ข้อที่ 3 คนดูแลทะเลาะกัน เมื่อเขาเห็นคนที่ดูแลเราเนี่ยทะเลาะกัน จึงเกิด negative emotion มันก็ส่งผลให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ดีพออ่ะ ก็เลยกลายเป็นปมนั่นเอง ข้อที่ 4 โดนแกล้ง แล้วก็ไม่มีคนมาช่วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นของที่มีตำหนิ ข้อที่ 5 คือการโดนแกล้ง แล้วถูกคนช่วยมากจนเกินไป อันนี้มันก็ส่งผลให้กลายเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะเขาจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลย ข้อ 6 โดนใส่ใจมากจนเกินไป คนที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ เขาจะไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะ เพราะเขาไม่เคยต้องทำ ไม่เคยต้องตัดสินใจ ก็กลายเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ข้อ 7 ปัญหาการเรียนในวัยเด็ก หลายคนถูกเปรียบเทียบจากผลการเรียน เมื่อถูกผู้ใหญ่ตัดสินว่าเรียนไม่เก่ง คือไม่เก่งไปหมดทุกอย่าง เขาก็เลยมองตัวเองว่าไม่ได้เรื่อง ไม่ดีพอนั่นเอง ข้อ 8 คือการเคยถูกกระทำอย่างรุนแรงมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกาย ทั้งความรู้สึก และก็ทางเพศนะคะ มันทำให้อาจจะเป็นการทำให้รู้สึกอับอาย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นของเสียอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อ 9 คือการอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดี เด็กที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกเร การทำร้ายคนอื่น การถูกว่ากล่าว การให้ร้ายนินทา เขาก็จะมีความกังวล และก็เติบโตขึ้นมา ก็กลายเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ ข้อ 10 คือเรื่องของรูปร่าง เขาจะไม่พอใจในรูปร่าง หลายคนก็คือให้ค่ากับค่านิยมของสังคมมากจนเกินไปว่าเฮ้ยอยากสวยต้องผอมนะ อยากสวยต้องหุ่นแบบนี้นะ หุ่นแบบนี้คือดูดีนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมาข้อ 11 คือรู้สึกหลงทิศหลงทาง รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นปลาน้อยในมหาสมุทร รู้สึกเคว้งคว้าง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำอะไรกับชีวิตต่อไป ข้อ 12 ความคิดลบเป็นชุดๆเลยค่ะ เขาจะมองตัวเองไม่ขึ้นละกัน มองโลกในแง่ลบ มองตัวเองในแง่ลบตลอด คิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ทีนี้มาดู 8 วิธีในการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองกันบ้าง ที่คน 1% เขาทำกัน ข้อที่ 1 คือการมีสติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะต้องมีสติ ข้อที่ 2 พูดดีๆกับตัวเองซ้ำๆ บอกตัวเองว่า คุณเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น ย้ำๆ ย้ำซ้ำๆ จนมันลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึก ข้อ 3 เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้แล้ว ข้อ 4 รู้ไว้เสมอว่า เราทุกคนเก่ง ดีในแบบของตัวเอง ข้อที่ 5 ออกกำลังกายค่ะ เมื่อคุณออกกำลังกายคุณก็จะมีพลังงาน และก็จะได้รับในการเติมเต็มความสุขด้วยตัวคุณเองนั่นเอง ข้อ 6 การช่วยเหลือคนอื่น วิธีนี้ได้ผลมากเลยนะคะ เมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่นแล้ว คุณก็จะเกิดความภูมิใจในตัวเอง ข้อ 7 ให้อภัย การให้อภัยมันจะทำให้ใจของคุณผ่อนคลาย ข้อ 8 อยู่เหนือสถานการณ์ เมื่อคุณมีทัศนคติที่ว่าคุณควบคุมทุกอย่างได้ คุณก็จะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้คือ 7 เทคนิคนะคะ 7 เทคนิคพิเศษเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กล้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ข้อที่ 1 คือเริ่มทำอะไรสักอย่างนะคะ ต่อให้คุณยังทำอะไรไม่เป็นเลยก็ตาม ขอให้คุณมีการทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะเชื่อมากยิ่งขึ้น และในที่สุดผลลัพธ์ที่คุณต้องการก็จะเกิดขึ้นค่ะ ข้อ 2 หลายคนไม่ยอมรับความสำเร็จ ไม่เปิดรับคำติชม ดังนั้นต่อไปนี้เวลาที่มีใครชมคุณก็แค่เปิดรับและก็ยอมรับมันซะ ข้อ 3 จงเฝ้าระวังสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองให้ดีนะคะ คุณกำลังพูดในทางบวกหรือทางลบ ถ้าสิ่งนั้นเป็นลบก็ให้เปลี่ยนเป็นบวกในทันที ข้อ 4 อยู่ให้ไกลคนที่คอยดูดพลังงานของคุณ อยู่ให้ไกลคนกลุ่มนี้ไว้นะคะ ถ้ารอบตัวของคุณมีแต่คนที่คอยดูดพลัง คุณก็แค่เลือกว่าต้องออกห่าง ออกห่างเลยค่ะ ข้อ 5 จงเสแสร้งจนกว่ามันจะเป็น เดี๋ยวคุณก็จะเป็นไปเอง วิธีการแสร้งทำที่ง่ายที่สุดก็คือการทำท่าทางอย่างคนที่มั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการยืดตัวขึ้น การทำแบบคนที่ทำท่าชูมือแล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยแบบนี้ก็ได้นะคะ ข้อ 6 คุณต้องมีอารมณ์ขัน ไม่ว่าคุณจะเครียดอยู่ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม คุณหัวเราะออกมาเลยนะคะ มันช่วยได้จริง มีงานวิจัยบอกว่าการหัวเราะเนี่ยมันทำให้สารเอนโดรฟินหลั่งมากกว่าสารมอร์ฟีนถึง 200 เท่าเลยนะคะ ข้อ 7 การรู้สำนึกขอบคุณ การเห็นคุณค่าในทุกสิ่งรอบตัวที่เรามี ยิ่งเรารู้คุณค่าในสิ่งใดก็ตาม เราก็จะยิ่งมีสิ่งนั้นมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 7 คือความมั่งคั่งที่สั่งได้ กฎข้อสุดท้ายเป็น mindset ที่สำคัญที่สุดของกลุ่มคน 1% นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วนะ นั่นก็คือการที่เป็นหัวใจผู้ประกอบการมีหัวการค้า ถ้าคุณอยากรวยคุณก็จะต้องทำธุรกิจ และก็มีความเป็นผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของความมั่งคั่งของคน 1% กันนะคะ มีทั้งหมด 5 องค์ประกอบด้วยกัน ข้อที่ 1 คือ ภาวะการเป็นผู้นำ จำไว้เลยนะคะว่าเงินจะวิ่งหาผู้นำไม่ใช่คนฉลาด เงินจะวิ่งหาผู้นำไม่ใช่คนฉลาด ผู้นำจะต้องเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่มีอะไรมากระทบได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก จะต้องสามารถเหนี่ยวนำผู้คนได้ สามารถนำคนอื่นได้นั่นเอง ความมั่งคั่งของคุณจะเท่ากับจำนวนเครือข่ายที่คุณมี หรือว่าจำนวนของคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วย แล้วภาวะผู้นำคืออะไร มาดูความหมายจากบุคคลระดับโลกกันนะคะ บิลเกตบอกว่าผู้นำในอนาคตคือกลุ่มคนที่ให้พลังคนอื่น วอร์เรน เบนนี่เขาบอกว่าความเป็นผู้นำคือความสามารถในการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ให้เป็นความจริงได้ แอนดรูว์ คาร์เนกีเขาบอกว่าคนที่พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วอยากได้เครดิตไม่ใช่ผู้นำ จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์เขาบอกว่าผู้นำที่ดีจะแสดงให้คนทั่วไปเห็นว่าคนเก่งเขาทำยังไง สตีฟ จ็อบส์บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดจากคนที่บ้าพอที่จะคิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ผู้นำที่ดีนะคะ จะต้องมี EQ ที่ดี แล้ว EQ คืออะไร EQ ก็คือความสามารถในการรับมือ การควบคุมกับอารมณ์ของตัวเอง และก็ของคนอื่นด้วย คนที่ EQ ไม่ดีก็เหมือนกับคนที่เต้นคร่อมจังหวะตลอด พูดผิดกาลเทศะ อารมณ์สวนทางกับชาวบ้าน และ EQ ก็แบ่งเป็น 5 เรื่องย่อยนะคะ คืออย่างแรกคือการเท่าทันอารมณ์ตัวเอง อย่างที่2คือการกำหนดอารมณ์ได้ อย่างที่3คือความสามารถในการสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้ อย่างที่4คือการเห็นอกเห็นใจคนอื่น และอย่างที่5คือการเข้ากับคนหมู่มากได้ดี ส่วน IQ ก็มีผลต่อความสำเร็จน้อยมากนะคะ IQ มีผลต่อความสำเร็จน้อยมาก แต่ EQ ต่างหากค่ะ ที่มันเป็นปัจจัยหลักต่อความสำเร็จเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมีรายได้สูง ถ้าอยากมีรายได้สูงเลย ต้องมี EQ สูงด้วย ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณก็ควบคุมอะไรไม่ได้เลยทั้งนั้น ต่อมาข้อ2คือ เก่งทั้งเรื่องเงิน เก่งเรื่องเงินนะคะ มีหัวการค้า คนบางคนทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง ซื้อหุ้นก็ผิดตัว ลงทุนอสังหาก็ขาดทุน ซื้อหวยบางทีก็ยังไม่ถูกเลยด้วยซ้ำจริงไหมในขณะที่บางคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับ financial blueprint หรือว่าพิมพ์เขียวทางการเงิน ซึ่งมันก็อยู่ในจิตใต้สำนึกที่เปลี่ยนได้นั่นเอง เพราะทักษะการทำงานมันคือความสามารถเพียงด้านเดียว แต่การทำธุรกิจนั้นคุณจะต้องเก่งรอบด้านมาก หรือว่าทักษะรอบด้านนะคะต้องมี ข้อ 3 คือการมองเห็นภาพใหญ่นะคะ การที่เรามี long term mindset หรือว่าการมองการไกล เห็นภาพระยะยาว แล้วก็อดทนรอคอยได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือความเสถียรของรายได้ที่คุณมี แล้วก็ค่อยคิดเพิ่มนะคะ ให้มีจำนวนที่เยอะ แล้วก็ความเร็วก็ค่อยตามมาด้วย ความสำเร็จมันคือเกมระยะยาวจำไว้ ข้อ 4 รักการเรียนรู้ค่ะ คนสำเร็จเขาไม่หยุดเรียนรู้เพียงแค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่เขาเรียนรู้ตลอดชีวิตเลย ความรู้ที่เราเรียนรู้จากห้องเรียนนั้น ตกรุ่นเร็วมากนะคะ หลายสิ่งที่คุณเรียนมา วันนี้มันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว โลกกำลังเปลี่ยนไป แล้วก็เปลี่ยนไวมาก ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและตลอดชีวิตด้วย วิธีในการเรียนรู้ก็คือการอ่านหนังสือ คนสำเร็จทุกคนเป็นนักอ่าน ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ คุณก็ต้องอ่านหนังสือนะคะ ต่อมาก็คือการตั้งคำถามนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้สามารถตั้งคำถามดีๆได้ คนสำเร็จเขาจะถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันยังไม่รู้อะไรอีกไหม เพื่อให้เก่งขึ้น ดีขึ้น ฉันต้องรู้อะไรอีก ฉันต้องรู้อะไรมากขึ้นอีก ต่อมาคือการเป็นกฎค่าเฉลี่ย อันนี้เป็นกฎค่าเฉลี่ย คุณจะต้องแวดล้อมไปด้วยคนที่รักการเรียนรู้ด้วยเช่นกัน ข้อ 5 เป็นศิษย์มีครู หรือว่ามีพี่เลี้ยง หรือมี mentor นั่นเองนะคะ คนสำเร็จเขาจะมีคนที่เป็นครู มีคนที่คอยเป็นที่ปรึกษา มีคนที่คอยให้คำแนะนำ มีคนคอยให้คำปรึกษาค่ะ ไม่มีใครที่คิดว่าตัวเองเก่งเพียงพอ โดยที่ไม่ต้องขอคำแนะนำจากใครเลย ดังนั้นนะคะ หากคุณอยากจะเป็นคนที่สำเร็จ คุณต้องหาพี่เลี้ยง คุณต้องหาที่ปรึกษาที่คุณเชื่อใจได้อย่างแท้จริง ฝากไว้อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คืออย่าพยายามเป็นคน 1% เพียงเพราะเงิน เพราะว่านั่นมันคือแรงขับเคลื่อนจากภายนอก เพราะแรงขับเคลื่อนจากภายนอกถือว่าเป็นแรงขับที่แย่ที่สุดเลย เพราะถ้าวันหนึ่ง ถ้าคุณก้าวไปเป็นคน 1% จริงๆ เพราะอยากได้เงินเยอะๆ โดยที่ไม่ได้มีแรงขับเคลื่อนจากภายใน วันนั้นคุณก็จะรู้สึกเคว้งคว้างเป็นอย่างมาก คน 1% ที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยล้วนมาจากแรงขับเคลื่อนภายในนะคะ ก็คือพวกเขาพัฒนาเพราะว่าอยากจะพัฒนาจริงๆ ไม่ใช่ว่าอยากจะพัฒนาเพราะว่าอยากที่จะมีรายได้มากยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาอยู่ในจุดสูงสุดแล้ว แต่ก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดยั้งนั่นเอง เพราะแรงขับของเขามาจากภายใน ไม่ได้มีปัจจัยภายนอกมาเกี่ยวข้อง เขาอยากพัฒนาเพราะเขาอยากพัฒนานั่นเอง